สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับ ยา ตัวนี้ชื่อ Cydectin Pour-On นะครับ เป็นยาราดหลังนะครับ ยาถ่ายพยาธิแบบราดหลัง สรรพคุณเดียวกันกับ ไอโอเมกครับไอโอเมกเอฟ ทั้งสองตัวนะครับนี่มาแกะมีอะไรบ้างในกล่อง นี่นะครับมีตัวยาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ คู่มือนะครับ ก็หลักการใช้นะครับถ้าเคยใช้นะครับ ยาไอ้น้ำมันนะครับ น้ำมันผสมเครื่องตัดหญ้านะครับน้ำมัน 2T นะครับ ก็หลักการเดียวกันครับก็เปิดฝาอันนี้ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ ก็บีบยาจากอันนี้มันจะเข้ามาทางหลอดนี้นะครับ ทางหลอดข้างล่างนี้นะครับ หลอดข้างล่างนี้ขึ้นมาปื๊ดขึ้นมานะครับ ยาตัวนี้นะครับ1 ซีซีต่อน้ำหนักวัว10 กิโลนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกเราคร่าวๆนะครับ ยากี่มิลลิลิตรน้ำหนักวัวกี่กิโล ง่ายมากครับ ใช้ง่ายมากยาตัวนี้นะครับ เนี่ยวัวเรา200 กิโลแล้วก็บีบยาขึ้นมานะครับ ให้น้ำยาเสมออันนี้นะครับ แล้วเวลาเราราดหลังนะครับ เวลาเราราดหลังวัวแล้วก็ดูว่าต้องคอยดูครับว่า ราดเกินหรือเปล่านะครับ ยาตัวนี้ ราดเกินมากไม่ดีนะครับ ยามันแรงครับ
บางทีมันขึ้นมาตามหลอดนะตอนเท
นี่นะครับ คู่มือนะครับ ที่ผมบอกทุกครั้งนะครับ มีคนมาถามว่า ประจำนะครับ ผม ว่าฉีดยายังไงอะไรเท่าไหร่ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่จำนะครับ ว่ายาตัวไหนฉีดเท่าไหร่ทุกครั้งที่ผมฉีดนะครับ ผมจะเปิดดูคู่มือครับ ผมจำไม่ได้ครับว่าเฮ้ยเพนไดฉีดเท่าไหร่ว่าบูตาทิวฉีดเท่าไหร่ แต่ทุกครั้งนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ เราควรดูคู่มือครับ อย่างตัวเนี้ยดูครับ40 กิโล4 ซีซี50 กิโล5 ซีซี เขาจะคำนวณให้เราครับ จนไปถึง650 กิโล65 ซีซีใช่ไหม ก็น้ำหนักเศษตัวท้ายนะครับ เราปัดทิ้งไปเลย ง่ายๆครับ ปัดเป็น5ถ้าไป3 กิโลก็ปัดเป็น5ถ้าน้อยกว่า3ก็ปัดเป็น0ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมากครับ ขาดเกินเล็กน้อยไม่ส่งผลนะครับ ความแรงของยามันก็จะบอกนะครับ ยาตัวนี้ออกฤทธิ์เป็นเวลาเท่าไหร่ อะไรยังไง ยาตัวนี้นะครับ แนะนำนะครับ เวลาใช้นะครับ ให้สวมถุงมือนะครับ เพราะว่ามันเป็นยาแบบดูดซึมนะครับ ถ้าเข้ามาในตัวคนเรานะครับ อาจจะแพ้เราแพ้ได้นะครับ แล้วก็มึนหัวได้นะครับ แล้วก็ ก่อนหลังใช้เสร็จก็ควรจะล้างมืออะไรให้เรียบร้อยนะครับ เก็บไว้ในยาตัวนี้นะครับ เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติได้ครับ ต่ำกว่า 30 องศาเซลเซียสก็คือเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติได้เลย แล้วก็ หยุดใช้ยานี้นะครับ 14 วันก่อนถึงจะส่งค่าได้นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับยา cydectin Pour-On เดี๋ยวผมจะ มาบีบให้ดูนะครับ นิดนึงมีขวดเก่าอยู่ นี่นะครับ เราจะมาดูวิธีใช้กันนะครับ แล้วก็เอาเนี่ยครับสายวัดมาใช่ไหมครับ สมมติปุ๊บวัดมา วัดเสร็จแล้วนะครับ วัดเสร็จแล้วครับแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับหนักประมาณ554 543อย่างเงี้ยสมมตินะ543กิโล สมมติผมบีบยาวนะ50กิโลผมก็บีบเปิดฝาตรงนี้นึงตรงนี้แกะเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนนี้ ก็บีบขึ้นมานะครับดูนะครับตอนนี้ยาอยู่ตรงนี้นะครับ บีบขึ้นมาปุ๊บ
นะครับยามันใสๆนะครับ
ยามันจะวิ่งขึ้นมานะครับ ก็กะว่าครึ่งนึงอ่ะ
150
555ซีซีก็คือ550กิโลนะครับ แล้วก็ราดจนหมดนี่เลย ราดจนหมดทั้งเนี้ยครับ ราดตั้งแต่ตะโหนกนะครับ ตั้งแต่แนวตะโหนกก็คือเอาง่ายๆคือช่วงขาหน้านะครับไปจนถึงโคนหางนะครับ ก็ไม่อาจจะไม่ต้องถึงก้นมันนะครับก็คือถึงโคนหางเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป ตอนที่ราดให้ดูนะครับว่ายังไงนะครับ สมมุติลูกวัวปุ๊บ ยานมอ่ะ150โลสมมุตินะครับอ่ะ150โล ตรงนี้นะครับเข็มมาชี้ตรงนี้ปุ๊บผมก็บีบยามาแค่นี้นะครับ15ซีซี ก็ราดไป ก็ไม่จำเป็นนะครับว่าเฮ้ยราดไม่ถึงโคนหาง ไม่เป็นไรครับให้อยู่บนหลังมันครับได้ครับเป็นใช้ได้ครับ
มันซึมลงไปฮะ
ยามันจะดูดซึมมาเองครับ แต่ที่เขาบอกให้เราราดยาวไปถึงนั่นนะครับเพราะว่า วัวบางตัวน้ำหนักมากมันราดได้ยาววัวบางตัวน้ำหนักน้อยมันก็ราดได้สั้นครับไม่ต้องซีเรียสครับไม่ต้องเครียดครับ ก็คือราดให้อยู่ตรงกลางหลังมันนะ ก็เป็นอันใช้ได้ครับ
ก็อันนี้ จะฝากอย่างหนึ่งเลยเพราะว่าอันนี้ครับ บางทีนะครับ ตอนเราบีบยามันจะค้างนะครับ มันจะคล้ายๆน้ำมันทูทีที่เราบีบ เวลาเราราดนะครับ หรือว่าตอนเราผสมน้ำมันมันจะคล้ายกันเลยน้ำไอยาในนี้มันจะค้างแล้วมันจะไหลลงมาในนี้พอมันไหลลงมานี้ครับเราทำให้เราราดเกินบางทีเวลาเราราดบางทีอาจจะต้องยกอย่างนี้
ทำให้เราราดยาเกิน
ยกขวดอย่างนี้ราด
ราดอย่างเงี้ยมันจะไม่ไหล
ครับละเวลาเราราดอย่างนี้ครับสมมตินี่หลังวัวราดอย่างนี้ครับ ยาในหลอดนี้ครับจะไม่ไหลไปสมทบในนี้ครับ แล้วก็จะทำให้ยาไม่เกินไม่โอเวอร์โดสครับ
ไม่โอเวอร์โดส แล้วก็อันนี้กันแบบ เวลาราดสมมติเราบีบยามาเกินใช่ไหมครับสมมติอ่ะตัววัวตัวนี้มัน20กิโลเอ้ย200กิโลขอครับ เราบีบยามาเกิน เนี่ยครับเป็น300แล้วใช่ไหม เวลาเราราดนะครับเราต้องคอยดูนะครับ สมมติวัวเรา200ใช่ไหมเราก็ต้องราดมาหยุดแค่10ตรงนี้
หักลบกันไปในตัวนี้
หักลบกันไปนะครับแล้วตรงนี้ต้องเหลือไว้แต่ถ้าเราราดไม่ดูนะครับยาตัวนี้บางทีมันเราลืมดูนะครับมันอาจจะเกินได้ต้องราดแล้วก็ต้องหยุดดูว่า
หยุดวัด
ราดแล้วก็หยุดดูว่าเฮ้ย มันถึงแล้วยังมันเลยแล้วยังอย่าให้ยาโอเวอร์โดสครับยาตัวนี้มันแรงครับ
อย่าลืมใส่ถุงมือด้วยนะครับ แล้วก็อ่านคู่มือครับ ขอบคุณครับ